แต่ตอนนี้แล้วนะ
อ่า
จับภาพเอานิ้วเออเอา
เร็ว
ถ่ายวิดีโอค่ะที่รักขา
อ่าจุดไหนอ่ะ
เอาพอจุดให้ ปีที่แล้วเฟซก็ไม่ได้พลาดเลยนะเนี่ย งานวันเกิดเนี่ย
โอ้ยมีแต่ไปตัดกางเกงติดอ่ะ
ก็หนูไป
แอร์เป่าลงมา
อืม
ใช่ต้า ปรับ
มีกางเกงอะไรไปติดด้วยอ่ะกางเกงเต็มไปหมด
เดี๋ยวต้องไปยืมมาแอร์ก่อนเพราะเราตัวใหญ่
สองอันไม่เป็นไร
น้องอีกอัน
เดี๋ยวมันรีบ
จุดไฟให้
เดียว
เป่า
พี่เลย
อีกอันเดียว
เอา หนึ่งสองสาม
เอาเหลืออันนึง Happy birthday to you Happy birthday to you
Day to you
Happy birthday
Happy
Happy birthday
Happy birthday
to you
Happy birthday to
Happy birthday to
อ่ะทำ
you
you
มือเงี้ยตบมือเลย
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy
Happy birthday
birthday
to
to you
to you
you เย้
อ้าว โอ้ เก่ง
มีความสุขมากๆนะคะ
เรียนหนังสือเก่งๆนะคะ
อ่ะเปิดไฟ เปิดไฟค่ะ
น้องกระตังมาอยู่ด้วยเห็นไหมคะ
น้องกระตังหลับยังอ้าว
กินปะ
คอพับคออ่อน
เอาดึงเทียนออกลูก
กินดิ ดึงดิเป๊ะ อะไร หนูไม่รอพ่อ
หนูไม่รอพ่อเอาเลยเอามีดมามีดบาดตัดเค้กเอาหยิบออกเลย
มีมีแล้ว
เออเอามีดนี่เลย
ไหน
พอมีดนั้นไม่ตัดใช่มีดนั้นตัดไม่ได้
อ่า
หนูกลับเอง
อ่า ตัดเอง อ่า ลงมีดเอง อ่า ตัดตรงกลางลูก
โอ้ยมาดูให้เลยอย่าไป
รู้แล้ว
ตัดเองตัดไม่มีแรง
เอาโบออก
เออแข็ง
เดี๋ยวนะคะ
แข็ง
อ่า เดี๋ยวพ่อจับให้นะคะ ตัดตรงกลางไว้เลยลูก กดลงไป
เอาพลาสติกออก
กดไปเลย
ไม่เก็บ
เอา พ่อกดให้ อึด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 
ไม่เอาพลาสติกไม่ใช่
หนูแต่งเฟซ เพราะว่าหนูรักเฟซเฟซคือนี้กินเลย
น้าโอ้ดึง ดึงโบออก มันมีโบกับพลาสติกอ่ะ
ดึงออกใช่ไหม ครับ
ไม่กินอะไรล่ะ เปียก
อ้าว
เปียก
เอาพี่เฟิร์นมาช่วยตัดมาพี่เฟิร์นมา เดี๋ยวกล้องหน้าหูถือต่อ โอ้มีช็อกโกแลตด้วย
ไม่กิน ให้เฟซกิน
อ่ะพี่เฟิร์นมา
เดี๋ยวมา ไม่กินนะ ไม่กินช็อกโกแลต
พี่เฟิร์นกดหยุดไว้ก่อน